สำหรับการถ่ายภาพกลางคืนนะครับ ปัญหาหลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ การใช้แฟลชนะฮะ ถ่ายภาพเนี่ยแล้วฉากหลังเนี่ยมันมืด นะครับ ซึ่ง อาจจะเกิดจากการที่ว่าคุณไปเปิดโหมด Full Auto นะครับโหมด Auto ทั้งหลายแหล่เนี่ย สำหรับการถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยเป็นอันตรายเพราะว่าอะไรครับ คือพอเปิดโหมด Auto ปุ๊บเนี่ย มันจะใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่ค่อนข้างสูงในการถ่ายภาพนะครับ แม้จะยิงแฟลชไปแล้วเนี่ยแต่ความเร็วชัตเตอร์มันสูงก็หมายความว่ามันไม่สามารถจะเก็บ แสงบรรยากาศที่อยู่ทางด้านหลังของภาพเนี่ยเข้ามาในรูปของคุณได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องใช้เทคนิคซึ่งเขาเรียกว่าการถ่ายภาพแบบ slow sync นะครับ คือเราต้องวัดแสงที่ฉากหลังนะ วัดดูว่าสมมติว่าคุณไม่ใช้แฟลชเลยแล้วคุณจะถ่ายรูปตรงนั้นเนี่ย คุณจะต้อง ลองวัดแสงที่ฉากหลังดูนะฮะ ความเร็วชัตเตอร์อาจจะต่ำลงไปนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะคุณเอาค่านั้นเนี่ย ตั้งในการถ่ายภาพ โดยปรับโหมดไปที่โหมด Shutter Priority นะครับถ้าเป็น Nikon ก็คือปรับไปที่โหมด S นะครับหรือถ้าเป็นอ่า Canon ก็ปรับไปที่ ที วี นะครับ แล้วเลือกความเร็วชัตเตอร์ตามที่คุณ อ่าเสมือนหนึ่งว่าคุณไม่ได้ใช้แฟลชวัดที่ฉากหลังนะเอาค่านั้นเป็นตัวตั้งนะครับเสร็จแล้วคุณก็เปิดแฟลชขึ้นมา เท่านั้นเองนะครับ มันจะได้แสงที่ฉากหลังเข้ามาในภาพด้วยแล้วคุณก็ได้แสงจากแฟลชที่ยิงออกไปด้วยนะครับ เทคนิคนี้เนี่ยเขาเรียกว่า slow sync นะครับ แต่ว่า ข้อควรระวังกับการใช้เทคนิคนี้ก็คือว่าเมื่อเวลาเราใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่ต่ำเนี่ย เราต้องระวังว่าวัตถุในภาพโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราถ่ายคนนะครับตอนกลางคืนเราใช้เทคนิค slow sync เนี่ยเราต้องบอกตัวคนที่เป็นแบบเนี่ยว่าให้เขาอยู่ยืนอยู่นิ่งๆด้วย นะฮะเพราะถ้าเขาขยับเขยื้อนตัวเนี่ยอาจจะภาพมันอาจจะเบลอนะฮะอาจจะไหวกลายเป็นคล้ายๆวิญญาณนะครับเคยเห็นไหมครับภาพที่มีคนเบลอๆนะฮะอันนั้นคือคนก็เคลื่อนไหวเราใช้ความเร็วชัตเตอร์ต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมกับเขาอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเราถ่ายคนซึ่งไม่รู้ตัวนะฮะ หรือถ่ายวัตถุซึ่งมีการเคลื่อนไหวอยู่ในภาพเนี่ย ก็อาจจะต้องยอมใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่ไม่ต่ำเกินไปนักนะฮะ ความเร็วชัตเตอร์ที่แนะนำเนี่ยคือไม่ต่ำกว่าหนึ่งส่วนสิบห้าหรือหนึ่งส่วนสามสิบในการถ่ายภาพตอนกลางคืนนะครับ ทีนี้บางครั้งเนี่ยถ้าถ้าใช้ความเร็วชัตเตอร์หนึ่งส่วนสามสิบหรือหนึ่งส่วนสิบห้าแล้วเนี่ย ฉากหลังมันอาจจะยังไม่สว่างเกินไปนะหรืออาจจะไม่สว่างอย่างที่ต้องการเนี่ย ก็ให้ช่วยโดยการใช้การเร่ง ไอ เอส โอ เพิ่มขึ้นมาก็จะช่วยได้นะครับ คือถ้าถ่ายปกติคุณใช้ใช้ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อยเนี่ยถ่ายก็จะปรับมาเป็น ไอ เอส โอ สองร้อย หรือ ไอ เอส โอ สี่ร้อย หรือ ไอ เอส โอ แปดร้อย นะฮะ เพื่อที่ช่วยทำให้เห็นฉากหลังได้ดีขึ้นแต่เวลาคุณเร่ง ไอ เอส โอ เนี่ยข้อเสียก็คือว่ามันจะเพิ่ม noise ขึ้นมาด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องยอมแลกกัน ถ้าวัตถุที่คุณถ่ายเนี่ยมันอยู่นิ่งๆนะครับไม่ขยับเขยื้อนเนี่ยก็ใช้ ไอ เอส โอ ที่ต่ำได้แล้วก็ปรับความเร็วชัตเตอร์ที่ช้าในการถ่ายก็ได้นะฮะแต่ถ้าวัตถุที่คุณถ่ายเนี่ยมีการขยับเขยื้อนเนี่ยก็อาจจะต้องยอมปรับ ไอ เอส โอ เพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะให้ความเร็วชัตเตอร์มันสูงขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ฉากหลังมันจะไม่มืดถ้าเราใช้วิธี slow sync ตรงนี้ในการถ่ายภาพแฟลชตอนกลางคืนนะครับ ทีนี้สำหรับบางกรณีเช่นอย่างตอนนี้นะครับเราจะถ่ายภาพวิวตอนกลางคืนเนี่ย แน่นอนว่าคุณเอาแฟลชยิงไปเนี่ยไม่ถึงแน่ๆนะครับเพราะภูเขาเนี่ยอยู่ไกลมากนะครับจะเป็นคนละคนละกรณีกับเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็น slow sync นะครับ การถ่ายภาพตอนกลางคืนเนี่ย ก็ใช้เทคนิคคล้ายๆเมื่อกี้แต่เพียงแต่เราเราไม่เปิดแฟลชเท่านั้นเองนะฮะก็คือเราก็วัดแสงที่ตัว วัตถุที่เราต้องการจะถ่ายจุดที่เราต้องการสนใจจะถ่ายนะครับ อย่างกรณีนี้กรณีนี้เนี่ย ก็คือเราต้องวัดแสงที่ท้องฟ้านะครับดูว่าท้องฟ้าเนี่ยค่าแสงมันเป็นเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็เราก็มาวัดแสงตรง บริเวณที่เป็นสะพานนะครับที่มีไฟส่องลงไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็วัดดูว่ามันต่างกันมากแค่ไหนนะฮะ ในกรณีนี้เนี่ย อาจจะต้องเอาท้องฟ้าเป็นหลักไว้ก่อนนะครับแล้วก็วัดแสงตรงท้องฟ้าแล้วใช้ค่านั้นในการถ่ายภาพเลยนะครับคุณก็จะได้ภาพท้องฟ้าที่ สว่างขึ้นมาในรูป แต่ข้อระวังก็คือว่าตอนนี้มันมืดมากนะฮะ เราอาจจะต้องใช้ขาตั้งกล้องด้วยนะครับ เวลาถ่ายภาพลักษณะนี้คุณจะใช้ขาตั้งกล้องเสมอนะฮะเพราะว่าความเร็วชัตเตอร์มันต่ำถือด้วยมือไม่ได้นะครับมือสั่นแน่ๆนะครับ ก็ เราถ่ายภาพ ตอนกลางคืนเนี่ยใช้ขาตั้งกล้องแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับเพียงเราก็วัดแสงให้ให้ชัวร์ๆนะฮะ แต่ถ้าคุณไม่แน่ใจเนี่ยก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือถ่ายเผื่อครับ อันนี้อันนี้พูดตรงๆเลยว่าบางครั้งถ่ายภาพตอนกลางคืนมันกะเกณฑ์อะไรลำบาก บางทีเราวัดแสงคิดว่าดีแล้วเนี่ยบางทีเราต้องถ่ายสว่างกว่าที่เราคิดไว้หน่อยนึงอาจจะสวยกว่าหรือบางครั้งต้องถ่ายมืดกว่าถึงจะสวยกว่าอันนี้มันไม่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการถ่ายภาพตอนกลางคืนเนี่ยหลักเบื้องต้นเลยก็คือถ่ายเผื่อนะฮะ หรือบางครั้งนี่เขาเรียกว่าการถ่ายแบบถ่ายคล่อมนั่นเองนะฮะก็คือถ่ายพอดีกับที่เราต้องการเนี่ยรูปหนึ่งแล้วก็ถ่ายสว่างกว่ารูปหนึ่งถ่ายมืดกว่าอีกรูปหนึ่งไว้เผื่อเลือก นะครับ สมัยนี้กล้องดิจิตอลถ่ายเผื่อไว้ดีกว่าครับ